สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูการปลูกต้นไม้ครับ ดินไม่ดีเราจะปลูกยังไงครับ ให้ต้นไม้เราเจริญเติบโต เนี่ยครับ ดินผมก็จะเป็นดินก้นสระ ก็จะแน่นครับ นี่ก็ สภาพพื้นที่ครับ ดินผมไม่ได้ไถนะครับ ผมปลูกเลย ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลย นี่ก็เป็นต้นฝรั่งครับ ที่ผมปลูกไว้ เนี่ยครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ครับ ที่ตอนแล้วก็ นำมาปลูกนะครับ วิธีปลูกก็ ผมก็ขุดหลุมนะครับ ขุดประมาณกระถางสิบนิ้วอะครับ แล้วผมก็ไปนำดินที่อื่นครับ มาใส่ ดินนี่ผมไปเอาที่ในสวนไผ่ครับ ไป ถากๆมาก็จะมีใบไผ่ มีกิ่งไผ่ มีรากไผ่ครับ แล้วก็นำดิน เก่าเขานะครับ ผสม คลุก คลุกเขาให้เข้ากันครับ ให้เขา เวลารดน้ำสามารถรดน้ำลงไปได้ครับนะฮะ คลุกไม่ต้องเข้ากันมากก็ได้ครับ คลุกคลุกให้เราสามารถรดน้ำลงไปได้ครับ แล้วก็ นำต้นพันธุ์มาปลูกครับเนี่ย ผมก็แหวกแหวกออกข้างครับ นี่ก็ต้นพันธุ์ ชำไว้สองอาทิตย์ครับ รากเต็มแล้วก็ ลงมาปลูกครับ ปลูกก็กบ ดินเสมอต้นพันธุ์นะครับ แต่ว่าผมจะทำเป็นแอ่งหน่อยเพราะว่า มันหน้าแล้งนะครับ เดือนพฤศจิกาละ นี่ครับผมก็ปลูกวิธีง่ายๆครับ ปุ๋ยยังไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวปลูกไปสักอาทิตย์หนึ่งก็ทีนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วครับ ก็กบ ทำแอ่งน้ำให้เขาหน่อยครับ หลังจากนี้เราก็ นำน้ำมาลดนะครับ ลด แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าสักสองวันมาลดทีอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องลดทุกวัน กะว่า เขาแค่ชื้นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ปลูกดูก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ